พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เดินทางมาถึงณลานเลี้ยงดงแห่งนี้ครับ เปิ้ลบอกว่า ได้ตั้งได้ตายก็เป็นบุญปาก ได้ยกมือสาปามือไหว้ก็เป็นสิริมงคลกับตนกับตัว ปีละหนึ่งครั้งครับจนถึงเวลานี้ครับ 8:36 น.ยังไม่มีลมใดๆทั้งสิ้นแกว่งไกวใบไม้ปิ๋ว หลังจากหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรเจติยรักษ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เจ้าคณะตำบลแม่เหียเจ้าวัดพระธาตุดอยคำจะได้กล่าวอัญเชิญ พระบทพระสารูปขององค์พระสัมมา พระบทพระสารูปของพระพุทธเจ้าขึ้นประดิษฐานบนกิ่งไม้ หลังจากนั้นจะเข้าสู่พิธีทางด้านศาสนาแต่ก่อนสิ่งอื่นใดนั้นจะมีการรำถวาย พ่อหม่อนปู่เสยแสะหลังจากเจ้าที่ฝ่ายพิธีการ ได้จัดเตรียมสถานที่พร้อมทุกอย่างท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหาร ส่วนที่เกี่ยวข้องได้ประจำ ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็จะมีการรำถวาย พ่อหม่อนปู่แสะย่าแสะณลานเลี้ยงดงแห่งนี้ ด้วยพลังมวลชนพี่น้องประชาชนเมืองแม่เหีย ท่านสังเกตไปหน้าจ้างฟ้อนวันนี้เปิ้นอิ่มเอิบเปิ้นได้มีโอกาส ได้ทำ ลำถวายบูชากุล พ่อหม่อนปู่แสะย่าแสะ วันนี้เชื่อบอกครับเปิ้นตื่นตี 3เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้นำนะครับพลัง นางรำเอาไปพักผ่อนนะครับที่เต็นท์รับรองนะครับ
เข้าทรงได้ยัง
ยังเปิ้นบ่ได้ทำพิธีทางศาสนาเตื้อ
เนี่ยทำพิธีเนี่ย
พู้นตุ๊เจ้าพู้น
มีใบไม้เกิด นะมีใบไม้เก่งมากเลย
สำหรับร่างทรงนั้นเราเปลี่ยนนะครับคนทรงมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ
คือมันซูมไงวะ ซูมแล้วอ๋อซูมแล้ว อันนี้ขนาดซูมไหมนะ มันอันต้นไม้บังว่ะ มันใช่ปัญญูที่บโกดนี่เนาะ
ดูพ่อปู่ปีนี้มีความสุขครับ